เราไม่มีมีดเลย อุ๊ย เห็ดหลินจือ <laughs> เห็ดหลินจือปลอมค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกแตงสาทานค่ะ ล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ควันไฟออกมาเยอะๆ วันนี้ฝนอยู่สวนแล้วนะคะ มาถึงสวนละ มันไม่มีช้อนเลยอะค่ะนะ แต่อยากจะทานมากเลยแต่ไม่มีช้อนอะ ใช้มือเอาก็แล้วกันนะคะ แตงสา อุ๊ย กับกล้องมา ใช้มือเนี่ยแหละ มือเป็นตะเกียบที่พ่อแม่ให้มา ช้อนที่พ่อแม่ให้มา โอ้โห โอ้โห นี่โอ้โห ถ้าไม่มา ถ้าไม่มาเกะทานก็เน่าเสียแล้วนะคะเนี่ย อืม ยังดีอยู่ไหมคะเนี่ย สายตาฝนก็มองไม่เห็น ไม่ค่อยชัด โอ้ยังโอเคอยู่ แตงสา ฝั่งนี้ใกล้เน่าแล้วนะคะ เราก็ทานฝั่งนี้ก็พอ ลองชิมดูค่ะ แตงสา อร่อยดี พอแล้วนะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเน่า อีกฝั่งหนึ่งเน่าแล้วทานไม่ดี